ในความเป็นจริงของชีวิตแล้ว มนุษย์เราทุกคน คงไม่มีใครคนไหนที่จะเข้มแข็งเสมอไป และมนุษย์เราก็ไม่ได้อดทนเสมอไปเช่นกัน แต่มนุษย์เราทุกคน แค่เลือกที่จะทำตัวเอง ไม่ให้ดูอ่อนแอ ในสายตาของคนอื่น ถึงแม้ว่าทั้งที่ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้า เรายอมรับได้อย่างง่ายดาย ว่าเราไม่สามารถเข้มแข็งและอดทนได้อีกต่อไปแล้ว เราอาจจะร่ำไห้ ด้วยหยดน้ำตาที่เราร่ำร้องอยู่ภายในจิตใจ และการคร่ำครวญที่มันไร้เสียง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้คน ได้รับรู้ในสิ่งที่ตัวเรากำลังเผชิญอยู่ พวกเขาก็จะเริ่มสงสัยทันที ว่าเพราะอะไร ทำไมเราถึงได้อดทนอย่างนี้ และแน่นอนว่า พวกเขาจะเข้าใจ ว่าทำไมตัวเราถึงเป็นเช่นนี้ และหลังจากนั้น พวกเขาก็จะชูโกร และรู้สึกขอบคุณ ในสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าประทานให้แก่พวกเขา ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตัวอย่างของผู้ศรัทธา ก็เหมือนกับต้นไม้ ที่อ่อนลู่ลม ไม่ว่าลมจะมาในทิศทางใด มันก็จะทำให้ต้นไม้นั้น เอนไป แต่เมื่อลมสงบ ต้นไม้ก็จะตั้งตรงอีกครั้ง เช่นเดียวกับผู้ศรัทธา ที่ประสบเคราะห์กรรม แต่เขาก็ยังคงอดทนจนกระทั่งอัลลอฮ์ ทรงขจัดความทุกข์ยากลำบากของเขาออกไป และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์ Muhammad อายะห์ที่ 31 ความว่า และเราจะทดสอบพวกเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะให้ได้รู้ถึงผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของเรา และผู้ที่มีความอดทน ฉะนั้นแล้ว มนุษย์เราทุกคน ล้วนมีบททดสอบของตัวเอง ไม่ว่าบททดสอบที่เราได้รับนั้นจะหนักหนาหรือง่ายดายสักเท่าไหร่ ทั้งหมดแล้ว ล้วนเป็นประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งนี้พวกเรา BeritaMuslim ขอดุอาให้พี่น้องมุสลิมทุกคน ผ่านบททดสอบเหล่านั้นไปให้ได้นะครับ อินชาอัลลอฮ์ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม BeritaMuslim ทั้งในช่องทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทาง BeritaMuslim ก็ต้องขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ไว้เจอกันใหม่นะครับ